เชิญพร้อมใจเถิดเราหญิงชาย ร้องถวายสรรเสริญพระเจ้า เชิญพวกเรากราบเท้าไหว้พร พระนมกรกราบกราน พระบิดา ทรงเมตตาประทานพระบุตรเพื่อไถ่โลกา ทรงเป็นหนึ่งเดียวเป็นพระจิตผู้นำชีวิตชาวเรา
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้สมโภชพระตรีเอกภาพ ซึ่งวันนี้เราจะได้ฟังว่า พระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจร เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสว่า พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร เพราะพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาในโลกนี้ มิใช่เพื่อตัดสินลงโทษโลก แต่เพื่อโลกจะได้รับความรอดพ้นเดชะพระบุตรนั้น ผู้ที่มีความเชื่อในพระบุตร จะไม่ถูกตัดสินลงโทษ แต่ผู้ที่ไม่เชื่อก็ถูกตัดสินลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้มีความเชื่อในพระนามของพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก การสมโภชพระตรีเอกภาพเป็นวันเฉลิมฉลองในวันอาทิตย์หลังวันอาทิตย์เปนเตกอสเต ซึ่งเป็นวันพระจิตเจ้า วันก่อตั้งพระศาสนจักรในโลกของเรา การสมโภชนี้มาพร้อมๆกับความครบครัน ที่พระบิดา พระบุตรและพระจิต ได้แสดงบทบาทของแต่ละพระบุคคลอย่างบริบูรณ์ พระตรีเอกภาพนั้นหมายความว่าอย่างไร ตรีแปลว่าสาม เอกภาพ คือภาพแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งสามพระบุคคล ซึ่งนับว่าเป็นรหัสธรรมของความเชื่อคริสตชนเลยทีเดียว ที่พระเจ้าองค์เดียวในสามพระบุคคล ที่เรียกว่าเป็นรหัสธรรมนั้น เพราะเหตุว่าเรามนุษย์ไม่สามารถเข้าใจด้วยปัญญาเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาเป็นพลังนำชีวิตด้วย คำสอนจากพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ นำมาจากสามแหล่งได้แก่ แหล่งแรกจากหนังสืออพยพ บทที่ สามสิบสี่ ข้อ หกถึงเก้า ที่ประกาศถึงคุณสมบัติของพระเจ้าว่า พระองค์เป็นผู้เมตตากรุณา ไม่โกรธง่าย เปี่ยมด้วยความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์ แหล่งที่สอง จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง บทที่ สิบสาม ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ที่นักบุญเปาโลสอนคริสตชนถึงการใช้ชีวิตประจำวันว่า ทุกๆวัน จงชื่นชมยินดีเถิด จงปรับปรุงตนให้ดีพร้อม จงให้กำลังใจกัน จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จงดำเนินชีวิตอย่างสันติเถิด แหล่งที่สาม จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจร บทที่สาม ข้อ สิบหก ถึง สิบแปด เน้นย้ำถึงคุณสมบัติของพระเจ้าให้พวกเรามั่นใจว่า พระองค์ทรงเป็นผู้มีความเมตตากรุณา ไม่ใช่ผู้ตัดสินลงโทษโลก พี่น้องที่รัก พระตรีเอกภาพนั้นมีบทบาทอย่างไรในชีวิตประจำวันของเรา ในครอบครัวเรา เราต้องการกันและกัน ต้องการเพื่อนที่จริงใจ ต้องการสมาชิกในครอบครัวที่รักใคร่ปรองดองกัน ต้องการเพื่อนร่วมงานและชุมชนที่มีความปรารถนาดีต่อกันและกัน เราต้องมีกันและกัน ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระตรีเอกภาพนั้นเป็นต้นแบบความสัมพันธ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียว โดยเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว แต่เป็นสามพระบุคคล ดังนั้น แม้เราจะมีบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ และความสามารถพิเศษ ความถนัดที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้แบ่งปัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน โดยความแตกต่างนี้เอง จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเราลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วสภาพชีวิตของพวกเราทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง จากการพิเคราะห์แล้วพบว่าผู้คนบางส่วนเรียกร้องความเป็นปัจเจกของชีวิต ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก มุ่งมั่นต่อสู้เรียกร้องในเรื่องสิทธิ แต่ไม่ค่อยทำหน้าที่ เรียกร้องเสรีภาพ แต่ไม่ค่อยรับผิดชอบ ในโลกสมัยใหม่นี้ มักมองผู้อื่นเป็นภาระ และส่วนแบ่งของชีวิต ไม่ค่อยได้มองคนรอบข้างเป็นหุ้นส่วน เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเติบโต จึงมักเป็นคนหัวร้อน วู่วาม โกรธง่าย หน่ายเร็ว ไม่ซื่อสัตย์ คบกับใครก็มองถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับเป็นหลัก ชอบบ่น หัวจะปวด พี่น้องที่รัก แล้วเราจะมีแนวทางปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอสองข้อ ข้อแรก จงรักและเอาใจใส่ ประนีประนอมกับคนในครอบครัวของเราอย่างดี ก่อนที่จะสายเกินไป ข้อสอง จงปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น และใช้ชีวิตด้วยความจริงใจ ปรารถนาดีอย่างสันติ นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย